การเลี้ยงองุ่น หลักๆเลยก็มีอยู่ด้วยกันสองแบบ แบบแรกก็คือเลี้ยงแบบก้างปลา ซึ่งเป็นที่นิยมกัน ค่อนข้างเยอะ พอดูแล้วก็เป็นระเบียบสวยงามดี และแบบที่สอง ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็ เจอเจอกันอีกเช่นเคยกับลุงกิต สำหรับวันนี้ลุงกิตก็จะมาแนะนำ แนะแนว ให้กับพี่น้อง ทุกๆท่านโดยเฉพาะ พี่น้องมือใหม่ที่กำลัง สนใจเรื่ององุ่น ต้องการจะปลูก หรือว่าที่ปลูกไว้แล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆขององุ่นวันนี้ลุงกิตก็จะมาแนะนำเรื่องการเลี้ยงกิ่งเคน หลักๆก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะครับการเลี้ยงกิ่งเคนองุ่นก็จะมีอยู่สองอย่าง ก็คือการเลี้ยง แบบก้างปลา ซึ่งจะแลดู สวยงามและนิยม กันส่วนมาก โดยเฉพาะพี่น้องมือใหม่นะครับ เพราะว่า จะดูแลง่าย เป็นระเบียบสวยงามกว่า ส่วนสำหรับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเลี้ยงแบบ ใยแมงมุมนะครับ อิเละแขขะไปทั่ว อันนี้การเลี้ยงการดูแลก็จะค่อนข้างจะยุ่งยาก กว่าแบบก้างปลา ซึ่งจะเหมาะกับสำหรับ ผู้ที่ ชำนาญแล้วนะครับ ผลดีผลเสีย ของการเลี้ยงทั้งสองอย่างก็คือ การเลี้ยงแบบก้างปลาก็จะ เป็นระเบียบ สวยงามดูแลง่ายเหมาะกับพี่น้องมือใหม่ ที่กำลังเริ่มต้น ส่วนสำหรับ อย่างที่สองคือแบบใยแมงมุม ถ้าแบบนี้คือลักษณะ ใยแมงมุมคือกิ่งจะค่อนข้างเยอะ คือจะได้ผลผลิต มากกว่าแบบ ก้างปลานะครับ ที่บอกว่าเยอะก็คือ ถ้าโดยปกติถ้าเป็นกิ่งเคน ถ้าเป็นแบบก้างปลากิ่งเคนออกมาอย่างนี้ กิ่งเดียว ถ้าเราจะพุนกิ่งเราก็จะ ตัด ช่วงนี้ ก็จะได้ผลผลิต กิ่งหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองช่อ หรือว่าสามช่อก็เต็มที่ แต่พอเราเลี้ยงลักษณะใยแมงมุม สังเกตดูนะครับ แทนที่เราจะตัดตรงนี้เราก็มาตัด ตรงนี้ได้สามกิ่ง ผลผลิตที่ออกมาก็คือ กิ่งละสองช่อ ก็จะได้หก ก็จะได้หกช่อนะครับกิ่งเดียวแทนที่จะได้สองช่อก็จะได้เป็นหกช่อ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การ เลี้ยงแบบใยแมงมุม ผลดีผลเสีย แตกต่างกัน แต่เมื่อเขาออกช่อออกดอกมาแล้ว ยอดเยอะแยะมากมาย การดูแลก็จะค่อนข้างยากขึ้นมานิดหน่อยการจัดเลี้ยงช่อ องุ่น เมื่อมียอดเยอะกิ่งเยอะ ก็จะหนาหนาแน่นไปด้วย ใบและยอด ก็ต้องคอย แต่ง ให้โปร่งโล่งอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกแมลงพวกหนอนต่างๆพวกสตาพวก ศัตรูพืชต่างๆ เพราะถ้ารกมาก พวกหนอนพวกแมลงก็จะชอบมาอยู่อาศัยกันนะครับ ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะไม่สวยไม่สวยนะครับ ละเกะละกะไปทั่ว ดูไม่สวยงาม แต่ผลผลิต ที่ได้ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเลี้ยงทั้งสอง อย่าง ก็ค่อยเป็นค่อยไปกันนะครับเมื่อมีความชำนาญแล้วเราก็ ค่อยมาเพิ่ม จำนวนกิ่งเอาทีหลังก็ได้ ลักษณะการเพิ่มเราก็จะ ปล่อยกิ่งแขนงเอาไว้นะครับ ระหว่างกิ่งเคนโดยปกติจะเลี้ยงให้กิ่งเดียว ถ้าหากว่าเราจะเลี้ยงเป็น ใยแมงมุมเราก็จะ ปล่อยกิ่งแขนงเอาไว้นะครับ เราจะทำเป็นกิ่งเคนอีกทีนึง ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทดลองทำกันดู สำหรับขั้นตอนต่างๆในการเลี้ยง กิ่งเคนเป็นก้างปลาและใยแมงมุม ก็จะมีประมาณนี้ก็ฝากไว้ ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกิตด้วย สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆสำหรับคนทำคลิปจะได้มีกำลังใจทำคลิปสาระดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ